สวัสดีค่ะพบกับช่องมิยูกิ ชาแนลนะคะนี่วันนี้ถึงแล้วร้านไทยร้านช็อปไทยนะคะแต่พาไอแสบมาเล่นก่อนนิดหน่อย คุณนายเขาอยากเล่นค่ะคุณนายหญิงโอ้เด็ก ชอบเด็กนะคะไทย นี่ค่ะสวนญี่ปุ่นก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นั่นหนี โอ้ มาสึเกะโอเคไป 友達はโอ้อาบุไนจ้ะ อาทิตย์ก่อนเล่นน้ำฝนเล่นน้ำที่โรงเรียน เปียกทุกวันค่ะกลัวไม่สบาย โกยกูเนาะ นี่ค่ะอากาศเนาะ ซากุระร่วงหมดแล้วอันนี้ก็ซากุระร่วงหมดแล้ว ซากุระร่วงหมดแล้ว ตอนนี้ก็เด็กๆก็มาเล่นกันเต็มเลยค่ะเสาร์อาทิตย์ โอ้ลมค่ะลม ลมแรง ลมแรงค่ะลมแรง ท้องฟ้าสดใสค่ะท้องฟ้าสดใส สดใส เด็กๆอากาศเย็นค่ะ
ฝันยังซีตัว
เอาหมูเอ๋ไปเอา
ตะไคร้มาเลย
ฮะ
ไข่
ตะไคร้อยู่บนตะไคร้มีบนละสองอัน พริกขี้หนูนะพริกนั่นนะพริกแดงนะ มาค่ะเราไปซื้อของกัน ไอแสบเล่น ตัวแสบเล่น สวนถ่ายไม่ได้ เห็นไหมคะเด็กเขาก็จะเอาจักรยานมาเล่นกับพ่อกับแม่เนาะ มีตำรวจมายืนคุมด้วย นะคะไปซื้อของไทยกัน จะให้ดูนะราคา ล้างแอลกอฮอล์กัน จ้ะ นี่ค่ะของก็เต็มเลยเหมือนของไทยทุกอย่าง นี่ ซื้อไว้ที่บ้านใกล้จะหมดละ ถุงละ100 กว่า <laughs> 100 กว่าบาท น้ำปลาร้าก็ นะคะ ตาม คิดราคาตามค่าขนส่งเนาะ ค่าส่งแพงมันก็ต้องแพงตาม วันนี้เรามาซื้อปลากัน ปลา4ตัว นี่ค่ะปลานิล4ตัว ตัวละ100 2 3นี่มีมะม่วงนะคะ อาทิตย์ก่อนมีมะม่วงนะคะ อาทิตย์นี้น่าจะไม่มี ตะไคร้ให้แม่ก่อน พริกที่บ้านหมด พริกที่บ้านหมด นะคะ
Ăn thì cứ mua mà ăn.
นี่ค่ะมะละกอ มะละกอลูก เห็นไหมคะ ลูกร้อยกว่าบาท
Có hai nó thì ăn chủ nhật.
มีผักเนาะ ตะไคร้ที่บ้านมีแล้ว นี่แหละค่ะ ทุเรียนยังมีอยู่ มันแพง ทุเรียนมีอยู่ค่ะ แต่มันแพงมากเลย อดใจรอไว้ก่อน ซื้อไปให้แม่อีกอันหนึ่ง ผักชีด้วย ผักชีอันหนึ่งก็50กว่า 50 60 ราคาตาม อยู่ต่างประเทศราคามันจะแพงหมดเลยค่ะ ไม่ว่าอะไร ไปค่ะ ซื้อ จะไปช็อปไปซื้อกุ้งกับปลาหมึก เอาไว้ทำคลิป ผงชูรส ซื้อผงชูรสไปก่อน ผงชูรส อ้าว ผงชูรสมีแต่อันเล็ก อันใหญ่หมด มีแต่อันเล็ก เราไม่เอา รออันใหญ่ รอถุงใหญ่มาก่อนแล้วค่อยซื้อ อันนี้ก็เป็นของเวียดนามเนาะ มีของไทยกับของเวียดนามค่ะ
カレーも売ってるわ。カレー、これは、
อุ้ย ごめんなさい
これはね、緑のカレー。すごい辛いの。でも、お母さんはこれ大好き。
มีไข่สด ของน่าจะครบหมดแล้วล่ะค่ะ งั้นฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ